อ่ะกลับเข้ามานะครับกับเรื่องนี้ Infinfer นะครับคุณอยู่กับ ดี เจ Million View และแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์ที่เป็นกระแสที่วันนี้เราจะหยิบยกกัน ต้องบอกเลยว่าเราอยู่กับแบบซีรีส์ฝั่งเอเชียมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ วันนี้เนี่ยมีซีรีส์ฝั่งแบบอ่าฝั่งยุโรปมานิดนึงเนี่ยฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะดำเนินเรื่องได้แบบน่ารักแล้วก็มีการผจญภัยหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะฮะรวมไปถึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นกันก่อนดีกว่านะฮะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เราจะหยิบมานะฮะเป็นเรื่องราวของซีรีส์เรื่องอะไรนะฮะได้แก่เรื่องนี้เลยครับ Sweet Tooth นั่นเองนะฮะก็เป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้นะติดชาร์ตนะฮะสำหรับแบบบน Netflix เนี่ยอยู่ที่อันดับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยอยู่ที่อันดับหนึ่งนะฮะตอนนี้ตกลงมาอยู่ประมาณอันดับสี่อันดับห้าแล้วนะฮะเพราะว่าคนน่าจะได้ดูกันไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีการพูดต่อกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะถึงเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับไวรัสที่เกิดการกระจายขึ้นในบนโลกแห่งนี้นะฮะ อ่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในส่วนของการที่จะไปพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะแล้วก็แขกรับเชิญของเรานะฮะขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง Sweet Tooth เรื่องนี้นะฮะเป็นซีรีส์ที่เขาบอกว่าดัดแปลงมาจากการ์ตูน comic หรือหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าหนังสือ comic เนี่ยมาจากทางค่ายของ Vertigo นะฮะในเครือของ ดี ซี Comic นั่นเองนะฮะแล้วก็ยังได้ผู้อำนวยการการสร้างนะฮะจากโรเบิร์ตดาวนีย์ นั่นเองนะฮะหรือว่าเนี่ย เฮียของ Lion Man นั่นเองถ้าเกิดใครจำได้นะฮะก็จะเป็นผู้ที่ผู้ช่วยผู้กำกับในงานนี้แล้วก็ดูเบื้องหลังทั้งหมดให้นั่นเองนะฮะโอ้โห การันตีเรื่องของแบบทั้งเนื้อเรื่องพล็อตต่างๆนะฮะรวมไปถึงแบบผู้ดูแลเบื้องหลังเนี่ยขนาดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ recommend ให้ดูในช่วงนี้เลยนะฮะแต่เขาบอกว่าเรื่องราวบนซีรีส์เนี่ยที่ทุกคนอาจจะได้ดูไปแล้วนะทั้งหมดแปดตอนกับบน comic เนี่ยรูปรูปแบบจะค่อนข้างแตกต่างกันนะฮะเพราะว่าใน comic เองเนี่ยจะมีความ dark มากนะฮะการเดินเรื่องต่างๆในการผจญภัยต่างๆเนี่ยจะมีความหดหู่มากๆเขาบอกว่าเรื่องราวในการเดินทางของบน comic หรือว่าบนหนังสือการ์ตูนเนี่ยจะมีแต่แบบคนที่ติดไวรัสล้มตายเหมือนเป็นเมืองร้างเป็นแบบซอมบี้นอนเรียงด้วยแบบประชากรที่ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องราวของในบนซีรีส์ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยใครได้เห็นโปสเตอร์นะฮะต้องบอกว่าภาพโปสเตอร์เนี่ยน่ารักมากๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เจ้ากวางน้อยนะฮะที่เหมือนเป็นคนแล้วก็มีหน้าตามีขนนิดหน่อยแล้วก็มีเขาเล็กๆนะฮะตอนแรกเนี่ยเหมือนแบบเหมือนเป็นหมาน้อยนะแล้วก็มีพยาบาลอุ้มอยู่นะฮะแล้วก็เขียน Sweet Tooth ตอนแรกก็แบบอะไรคือฟันหวานนะฟันหวานคืออะไรวะนะฮะสุดท้ายเนี่ยพอได้เปิดซีรีส์ดูต้องบอกว่าเรื่องราวน่าสนใจมากๆเนี่ยฮะแล้วก็ดำเนินเรื่องได้แบบ ดีมากๆจริงๆเนี่ยฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยฮะเป็นเรื่องแนวแบบแอคชั่นแฟนตาซีดราม่าเนี่ยโหมีทุกแนวเลยนะฮะก็ต้องมาติดตามกันอ่ะทีนี้นะฮะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยไม่ได้แบบพี่วิวจะมานั่งเมาส์คนเดียวนะฮะต้องมีอีกคนหนึ่งมาช่วยเมาส์นะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนับค่ะ
นับเหรอฮะ นับหนึ่งสองสามเนี่ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ได้ดู Sweet Tooth แล้วเรียบร้อย
ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ
มีทั้งหมดกี่ตอนหนูดูครบเปล่า
หนูดูครบแปดตอนเลย
แล้วอินไหม
อินมาก
ใช่ไหม เอาจริงๆ จากที่ตอนแรกที่กำลังตัดสินใจว่าจะดูเรื่องนี้ เรารู้สึกว่าเราเห็นอะไรเราถึงแบบตัดสินใจดูซีรีส์เรื่องนี้
เออตัดสินใจดูเพราะว่าชอบตัว เขาเรียกว่าอะไรวอลเปเปอร์ของนาง
อ๋อ ก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับรูปคล้ายๆเป็น
ชอบใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไร
น้องหมา
เป็นเออเหมือนเป็นน้องหมาแต่เป็นคนเนาะ
ใช่ มันดูน่ารักดี
อ่าผู้คิดเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเลยใครได้ดูเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบปก teaser หรือว่าเป็นโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะฮะ ใน Netflix อ่ะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมเด็กคนนี้น่ารักจังเลยทำไมแบบมีความแบบไฮบริดระหว่างสุนัขกับเด็กน้อยทารกนะฮะ แล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจกดเข้าไปดู
ใช่
เนี่ยฮะ ทีนี้เข้าเรื่องราวกันนิดนึงดีกว่านะฮะ ต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยเกิดจากนี่เลยฮะ ก็คือโลกใบนี้แหละนะฮะ เกิดการติดเชื้อไวรัสเนอะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มันมีหลากหลายหนังที่หรือว่าซีรีส์ที่ออกมาเกี่ยวกับการติดเชื้อค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
เนอะแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบอาจจะเกิดขึ้นได้ ใช่ไหมเอาพยักหน้าไม่ได้นะ <laughs> ผู้ชมผู้ฟังตอนนี้คืองงนะต้อง
ทุกทุก ทุกทุกวันนี้ก็ไวรัสอยู่นะ
เออใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันถึงขั้นกลายพันธุ์หรือเกิดการไฮบริดเกิดขึ้นได้
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่แบบ อาจจะไม่คาดคิด แต่ความเป็นไปได้ในวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ ใช
เนี่ยฮะต้องบอกว่าเรื่องราวของ
่
Sweet Tooth เนี่ยเป็นเรื่องราวของอ่าการติดเชื้อไวรัสเกิดขึ้นในห้องทดลองห้องหนึ่งเนี่ยฮะ
ใช่
ระหว่างที่เกิดการแบบกระจายเชื้อนั่นเองนะฮะก็มีเด็กเกิดขึ้นมาหนึ่งคนนะฮะซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยก็คือนี่เลยครับในเรื่องชื่อน้องกัสนะฮะซึ่งน้องกัสเนี่ยเป็นไฮบริดระหว่างมนุษย์กับกวางนะฮะแล้วก็เป็นคนแรกที่เกิดขึ้นในห้องทดลองนี้นะฮะแล้วก็เลยได้มีชายคนหนึ่งนะฮะได้มีการแบบอุ้มเด็กคนนี้ออกมาจากสถานที่ห้องทดลองแห่งนั้น หลังจากที่เกิดการติดเชื้อแล้วก็ทำให้ผู้คนล้มตายทั้งทั้งห้องทดลองเนี่ยฮะแล้วเขาก็หนีออกไปอยู่ในเขาในป่าในเขาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีน้ำไม่มีไฟอ่ะ
ใช่
แล้วก็เลี้ยงน้องกัสคนนี้ขึ้นมาจนเติบโตใช่ไหม
ใช่แล้ว
หนูได้ดูจนถึงตอนที่น้องเนี่ยเริ่มแบบต้องมาเรียนรู้อยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อเขาที่เขาเรียกว่าพับบ้า
อืม อ่าพับบ้า
อ่าก็ได้เสียชีวิตลงเพราะว่าด้วยการที่ปกป้องเขานี่แหละ
อ่านะฮะ
ก็เสียชีวิตลง
เพราะว่าต้องบอกว่าการที่มีไฮบริดเกิดขึ้นหรือว่าเด็กที่มีความพิเศษในเรื่องของการที่แบบมีการผสมระหว่างสัตว์กับมนุษย์เนี่ยมันทำให้เกิดอ่าคนในในโลกเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งคือฝั่งหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะเอามา
ใช่ ค่ะ
เหมือนกับมาวิเคราะห์เอามาชันสูตรเอามาเพื่อที่จะมาแบบหาต้นตอการกำเนิดเชื้อไวรัสเหล่านั้นกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะ save เพื่อที่จะดูแลแล้วก็รักษาเขาไว้นะฮะเพราะเขามองว่าหรือมันจะเป็นการล้างโลกแล้วคนเหล่านี้แหละสัตว์ที่เป็นไฮบริดพวกนี้แหละจะมาเป็นผู้นำในอนาคตมันเลยมีการแบ่งเป็นสองฝ่ายนะฮะ
รักษา ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกเลยเมื่อกี้น้องนับนะก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยหลังจากนั้นคุณพ่อเขาก็เสียใช่ไหมฮะแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรต่อฮะ
ใช่ เขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในป่าในเขาที่เขาเออพ่อเขาสร้างไว้ให้ใช่ไหมคะ
เออ ครับ
แล้วด้วยความที่เขาอยากรู้อยากเห็นอ่ะเขาก็ออกไปเดินข้างนอกรั้วที่พ่อเขาตั้งกฎไว้ว่าห้ามออก
อืม อ่า
แต่ก็ไปเจอเออผู้ชายอยู่สองคนที่จะฆ่าล่าหัวเขาเอาไปเป็นเงินรางวัล
ครับ อ่า อ่า นะฮะ
แต่ก็มีพี่เบิ้มใจดีของเราบิ๊กแมนนั่นเอง
อ่า นี่ฮะตัวละครก็เลยเกิดขึ้นมาอย่างที่บอกนะครับอันนี้จริงๆแล้วสำหรับคนที่
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรกำลังจะดูอ่ะก็ขอพูดตรงๆว่ามันคือการ spoil เล็กน้อยนะเพราะว่าเราต้องพูดถึงตัวละครหลากหลายตัวที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะแต่ก็จะไม่พูดจนถึงตอนจบแหละนะฮะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าติดตามยังไงนะฮะก็ต้องบอกว่ามีตัวละครหลักตัวละครหนึ่งก็เกิดขึ้นมาก็คือพี่เบิ้มในชื่อเนี่ยเขาชื่อเจฟ
ใช่ค่ะ โอเค ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องบอกว่าเจฟเนี่ยก็จะดูได้ตามแบบ teaser หรือ trailer ต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบผู้ชายตัวใหญ่ๆนะฮะรวมไปถึงน้องกวางเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่คุณพ่อเขาเสียเนี่ยเขาใช้ชีวิตมาเกือบสิบปีนะซึ่งเป็นไฮบริดที่มีอายุมากที่สุด
ที่สุด
เออนะฮะต้องบอกว่าหลังจากที่อ่ากัสเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ยังมีไฮบริดตัวอื่นๆเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกเยอะ
ใช่ค่ะ
นะฮะต้องบอกว่าคนที่กำลังท้องอยู่แล้วก็คลอดลูกมาในช่วงเวลาใกล้ๆเคียงกันเนี่ยก็คือจะคลอดออกมาเป็นไฮบริดหมดเลยในช่วงเวลาที่เชื้อไวรัสกระจายแต่ต้องบอกว่ากัสเนี่ยเป็นตัวแรกนะฮะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะฮะแล้วรวมไปถึงกัสเองเนี่ยโดนเลี้ยงโดยมนุษย์เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถพูดภาษาคนได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านะฮะหลังจากเจอพี่เบิ้มเนี่ยต้องบอกว่าพี่เบิ้มเองนะฮะตัวละครเนี่ยหรือเจฟนะฮะเขาบอกก็ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตามล่าไฮบริดเหมือนกัน
ใช่
นะฮะเนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยก็เคยอยู่กับจังตัวร้ายหรือแอปบอทนะฮะซึ่งดำเนินเรื่องโดยแอปเนี่ยเขาบอกว่าก็เคยเป็นหนึ่งในหน่วยงานในการตามล่าหาไฮบริด
ไฮบริด
เออนะฮะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดตามหาล่าเอาไฮบริดเนี่ยไปให้กับแอปบอทได้เขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนซึ่งอันเนี้ยต้องไปติดตามในซีรีส์กันนะฮะแต่ปรากฏว่าตัวเจฟเองพอมาเจอกับ
น้องกัส
กัสเออแล้วเป็นยังไง
ก็ด้วยความที่ไฮบริดตัวอื่นเนี่ยเขาพูดภาษามนุษย์ไม่ได้
ครับ
จะพูดได้ส่วนน้อยมากๆก็จะเป็นกัสที่พูดได้เยอะที่สุด
อืม อ่า
อ่า ก็เลยมีความเอ็นดูอยากรักษาไว้ว่าเออฉันไม่อยากทำร้ายนายนะ
อืม
อืม
นะครับแล้วตัวกัสเองก็อย่างที่บอกเนี่ยพอหลังจากที่เขาออกมาแล้วเจอเจฟเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเจฟอ่ะเป็นคนดีนะปกป้องเขาได้นะแล้วก็กัสเองเนี่ยมีจุดมุ่งหมาย นะฮะตัวเขาเองเนี่ยพอหลังจากที่คุณพ่อเขาเสียหรือพัปป้าเสียเนี่ยเขาก็มีการไปขุดไอตัวสมบัติที่คุณพ่อเขาฝังเอาไว้นะฮะแล้วก็ไปเห็นว่ามีรูปผู้หญิงคนหนึ่งอยู่
ค่ะ
ตัวเขาเองก็เลยมีจุดมุ่งหมายว่าเขาจะออกตามหาต้นกำเนิดของเขาหรือว่าตามหาแม่ของเขานะฮะก็เลยได้มีการออกไปนอกรั้วแล้วก็ได้เจอกับเจฟ ซึ่งเขาก็เลยมองว่าเจฟนี่แหละน่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาในการที่จะเดินทางตามหาแม่ของเขาหรือต้นกำเนิดของเขาได้
ใช่
นะฮะก็เลยเป็นเรื่องราวที่เกิดการแบบผจญภัยเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้คือต้องบอกว่าสนุกมากๆเพราะเรื่องราวเนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปจนมีอีกนะฮะอีกทีมหนึ่งนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตัวละครนี้ก็ต้องพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่าทีม
ค่ะ
Animal Army นั่นเอง
ค่ะ
นะฮะทีม Animal Army เนี่ยคือเป็นกลุ่มช่วยเหลือไฮบริดเนาะเขาจะปกป้องไฮบริดเพราะว่าเขาเชื่อว่านะฮะไฮบริดนี่แหละจะเป็นผู้นำต่อไปในโลกนี้ แล้วเขาก็ชอบในเรื่องของรูปลักษณ์ของไฮบริดแต่ละลักษณะ
ใช่ค่ะ
อ่าบางคนก็เป็นนกเนาะบางทีก็ไฮบริดกับลิงไฮบริดกับหมูไฮบริดโอ้โหแบบเยอะมากๆ
หมู เยอะมาก
ซึ่งเด็กๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่แบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่ทำลายไฮบริดแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันรุนแรงเหลือเกิน แล้วเขาก็เลยรวมตัวกัน
ค่ะ
นะฮะจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มีตัวละครขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม Anime Armor นะชื่อ อ่าแบร์นะฮะก็ได้ร่วมเดินทางผจญภัยครั้งนี้กลายเป็นสามคนแล้วนะฮะที่ได้
ค่ะ
มีการที่จะไปแบบหาจุดมุ่งหมายของตัวกัสเองนะฮะก็มีเจฟหรือพี่เบิ้มนะฮะที่น้องกัสเรียกนะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็คือแบร์นะฮะก็เดินทางไปที่โคโลราโดนะฮะเพื่อตามหาแม่เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นแต่ต้องบอกว่าระหว่างที่เขาเดินทางไปเนี่ยก็มีอีกเส้นเรื่องหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นอยู่ที่อ่ากรมอนุรักษ์สัตว์หรือว่าสวนสัตว์นั่นเองอ่านะฮะซึ่งต้องบอกว่าที่นั่นเองเนี่ยก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยฮะชื่อว่าเอมี่
ใช่ สวนสัตว์นั่นเอง
ซึ่งเอมี่เองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นแหละนะฮะศูนย์อนุรักษ์หรือว่าสวนสัตว์นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเอมี่เนี่ยก็มีฉากหนึ่งอยู่ดีก็เปิดขึ้นมาแล้วก็มีเด็ก
ค่ะ
ไฮบริดมาวางเอาไว้อยู่บริเวณหน้าสวนสัตว์นั่นก็คือเวนดี้เป็นไฮบริดที่ไฮบริดกับหมู
ค่ะ ครึ่งหมูว่างั้น
เออครึ่งหมูใช่ไหมฮะก็หลังจากนั้นเอมี่เองเขาก็รับเลี้ยงไว้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะรับเลี้ยงจนเอมี่ก็เป็นไฮบริดหมูที่สามารถพูดได้
ใช่
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกแหละนะฮะสุดท้ายเขาก็เลี้ยงกันอย่างสงบสุขไม่มีอะไรแต่อย่างที่บอกว่ามันยังมีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือตัวร้ายก็คือแอปบอท
ค่ะตัวร้ายของเรื่อง
ที่ ใช่ที่แบบตามล่านะฮะที่จะแบบ
ไฮบริด
ตามล่าไฮบริดเพื่อที่จะเอาไป เขาเรียกอะไรเอาไปศึกษาเอาไปชำแหละเอาไปทดลองซึ่งเกิดความรุนแรงมากๆนะฮะตัวของทุกฝ่ายที่เขาดูแลไฮบริดเนี่ยก็จะพยายามแบบหลีกหนีจากแอปบอทแล้วก็จะมีสัญญาณในการเตือนคือจะไปผูกโบสีชมพูใช่ไหมฮะ
ทดลอง ใช่ โบซีใช่ค่ะ
เออเนี่ยสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าก็ได้มีการเข้าไปโจมตี กับที่สวนอ่าที่
สวนสวนสัตว์
เออสวนสัตว์แห่งนี้นะฮะก็เลยมีการหนีกันนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวก็นี่เป็นอีกเรื่องราวเส้นเรื่องนึงนะฮะที่ได้มีตัวละครอย่างเอมี่นะฮะที่เป็นอ่าผู้ที่อยู่ในสวนสัตว์นะฮะแล้วก็ได้เป็นผู้รับเลี้ยงเวนดี้นะฮะซึ่งเป็นไฮบริดหมูอีกตัวหนึ่งที่สามารถพูดได้
ใช่ ค่ะ
นะฮะ กลับกันมีอีกเส้นเรื่องนึงมีทั้งหมดสามเส้นเรื่องนะฮะในเรื่องนี้นะฮะอีกเส้นเรื่องนึงได้แก่ดร.ซิง
ค่ะ ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าดร.ซิงเนี่ยไม่ได้อยู่ใน comic เลยถ้าเกิดใครอ่านในส่วนการ์ตูนมาก่อนนะจะไม่ได้อยู่ในตัวการ์ตูนเลยเพราะว่าดร.ซิงเองเนี่ยเขาจะ
อืม
เป็นเส้นเรื่องที่เขาบอกว่ามันอยู่ในดร.ซิงเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วเป็นหมู่บ้านที่เขาบอกว่าติดเชื้อ
ใช่ค่ะ ติดเชื้อเยอะมากพอติดเชื้อก็จะเผาบ้านทิ้งเลย
เออ เออ
ก็เผาคนคนนั้นไปเลย
ใช่อันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าแบบเฮ้ยถ้าเด็กดูอ่ะสมมุติตอนแรกเนี่ยเรามองว่าหนังซีรีส์เรื่องนี้เด็กน่าจะดูได้
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเด็กดูได้แต่ต้องมีผู้ใหญ่นั่งข้างนะ
ใช่
เพราะว่าการเผาบ้านหรือว่าเผาคนพร้อมบ้านเนี่ยสำหรับคนที่ติดเชื้อนี่มันดูแบบเป็นความคิดที่รุนแรงมากๆจริงๆนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่เขาก็จะมีการแบบมีปาร์ตี้สังสรรค์กันบ้างแต่ลักษณะของคนที่เริ่มติดเชื้อเขาจะสังเกตจากตรงไหนจำได้ไหม
อืม ใช่ค่ะ นิ้วก้อยค่ะ
เออนิ้วก้อยจะกระดิก
นิ้วก้อยข้างซ้าย
เออ
จะกระดิกได้
เออถ้าเกิดเริ่มกระดิกนี่คือแบบคุณติดเชื้อ
แล้วแล้วชาวบ้านก็จะแบบเอา อะไรนะเขาเรียกเทปมาแรปมามาพันเลยแล้วก็เผาบ้าน
แรปใช่ไหม เอามาแรปกับเก้าอี้อ่ะ
ใช่
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดออกไหมเอาเอาคนที่แบบนิ้วนิ้วก้อยกระดิกนิดนึงอ่ะก็คือให้นั่งบนเก้าอี้แล้วอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วก็เอาพลาสติกแรปอาหารนะฮะแรปทั้งตัวเสร็จแล้วก็ทุกคนก็จะออกมาร้องเพลงพวกเรา
เรามาชุมนุม
เรามาชุมนุมแล้วก็เหมือนแบบอะไรมากแต่คือคุณเผาเผาคนเป็นทั้งคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าดร.ซิงเองเนี่ยนะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สำคัญมากๆเพราะในเรื่องเนี่ยฮะเขาก็จะมีอ่าภรรยาของเขาชื่อลานี
ใช่ ค่ะ
แล้วคุณลานีเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเขาว่าติดเชื้อ แต่ด้วยความที่ดร.ซิงเขาเป็นแบบนักทดลองอยู่แล้วนะฮะเขาก็มีการทดลองกับเมียเขาด้วยการฉีดยากระตุ้นต่างๆเพื่อป้องกันการกระจายเชื้อ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรื่องราวเนี่ยฮะทั้งสามเส้นเรื่องเนี่ยสุดท้ายมันจะบรรจบกัน นะฮะ
ใช่
จากการที่แอปบอร์ดเองก็ล่าหาตัวไฮบริดนะฮะทางตัวของอ่า เอมมี่เองนะฮะก็มีเวนดี้ที่ดูแลอยู่แล้วก็เป็นไฮบริดเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็โดนจับไปได้โดยแอปบอทนะฮะส่วนดร.ซิงเนี่ยก็เป็นอีกกุญแจสำคัญหนึ่งในการที่ แอปบอทต้องการที่จะดึงตัวไปเพื่อทำการทดลองเหล่าไฮบริดเหล่านั้นนะฮะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะต้องต้องบอกเลยว่า แปด อี พี เนี้ยต้องติดตามนะฮะต้องติดตามมากๆเลยเพราะว่าอย่างตัวน้องนับเองเป็นยังไงบ้างพอดูไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจบไหม
ไม่จบนะรู้สึกว่ามันต้องมีอีก
มันต้องมีอีกเพราะว่าเรื่องราวอ่ะ
ใช่
คือถ้าเราบอกว่าเรา spoil ก็ spoil แหละแต่เป็นเป็นการ spoil ประมาณสัก
ใช่
หนึ่งถึงสาม อี พี สี่ อี พี อะนะฮะอีก
ค่ะเพราะมันยังมี
อีกครึ่งเรื่องอ่ะอีกครึ่งเรื่องคุณต้องไปดูเอง
เยอะ ใช่
นะฮะเพราะว่ามันยังมีอีกหลายช็อตหลายซีนที่มันทำให้เราลุ้นไปกับเรื่องราวต่างๆด้วยนะฮะแต่ต้องบอกเรื่องนึงสิ่งที่เราประทับใจในเรื่องนี้สำหรับตัวพี่วิวนะพี่วิวชอบเรื่องของภาพเพราะว่าสถานที่ต่างๆมันสวยมากเขาบอกว่าเขาถ่ายที่นิวซีแลนด์
โห
เออ มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหนิวซีแลนด์มันมีแบบ ทุ่งดอกไม้
สวย ใช
ต้นห่ญ้าทิวเขาเออ
ภูเขา
มันดูแบบ เฮ้ย มันสวยจังเลยอ่ะ แตกต่างจากภาพใน comic ที่เราไปลองดูย้อนหลัง ภาพใน comic นี่คือเหมือนเมืองร้างแบบเมืองซอมบี้ที่แบบทุกคนนอนตายเกลื่อนอ่ะ
อืม
คือภาพมันในการดำเนินเรื่องค่อนข้างต่างนะฮะ
อืม
เราก็เลยมองว่าเออเราประทับใจในส่วนนี้ ส่วนตัวของน้องนับล่ะ มีอะไรประทับใจในเรื่องนี้ไหม
เออหนูประทับใจแทบทั้งเรื่องเลยแต่สิ่งที่ประจับประทับใจมากที่สุดก็คือ น้องตัวที่เป็นบ๊อบบี้
<laughs> บ๊อบบี้โอ้โหเกือบลืมตัวละครตัวนี้จริงๆบ๊อบบี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครสำคัญเท่าไหร่แต่มันทำให้
ใช่
มันดูมีอรรถรสในความแบบน่ารัก
น่ารักของสัตว์เลี้ยงสัตว์สัตว์ป่าอยู่
เออคือเขาเป็นไฮบริดเหมือนกันนะแต่เขาเป็นไฮบริดที่
ใช่
เขาเรียกอะไร
ออกแนวสัตว์เต็มตัวมากกว่า
เออเกือบจะเป็นสัตว์อยู่แล้วแต่เขาใช้สองขาเดินเขาเป็นตัวอะไรนะแรคคูนเหรอไม่แน่
ใช่ ไม่หนูว่าเป็นกระรอกไหม
เออเหมือนจะเป็นกระรอกแต่แบบเขาแต่งตัวเป็นเหมือนแบบเด็กผู้ชายใส่เอี๊ยมยีนมีใส่หมวกเล่นฟุตบอลอันเล็กๆแล้วก็พูดไม่ได้แล้วมีความน่ารักมากๆก็
ใส่เอี้ยมยีน ใช่
เนี่ยเลยเราเลยบอกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแหละแต่ถ้าเด็กมากๆเนี่ยอาจจะต้องมีผู้ปกครองเนาะนั่งนั่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เนอะเพราะมันมีแบบมีฉากรุนแรงหรือมีความคิดที่รุนแรงอยู่นะฮะแต่ก็ถือว่าซีรีส์ปรับมาจาก comic ได้ค่อนข้างดีและน่าติดตามมากจริงๆนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้เอามาเล่ากันนะฮะแล้วต้องขอขอบคุณน้องนับมากนะฮะที่แบบเฮ้ยวันนี้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับซีรีส์เรื่อง Sweet Tooth นั่นเองนะฮะ